อัปเดตผลการพยากรณ์ฝนสะสมรายวัน 15 วันล่วงหน้าระหว่าง 24 กรกฎาคม ถึง 7 สิงหาคม 68 จากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป ECMWF วันนี้ 24 กรกฎาคม 68 พายุวิภา ได้สลายตัวและอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้ว แต่ยังมีร่องมรสุมพาดผ่านทางตอนบน ทำให้ยังคงฝนกระจายตัวอยู่บ้างบริเวณภาคเหนือด้านตะวันตก ตาก แม่ฮ่องสอนใกล้บริเวณดังกล่าว และภาคอีสานด้านตะวันออก ส่วนภาคอื่นๆ จะยังคงมีฝนบางแห่ง จากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม สถานการณ์ฝนเริ่มเบาลง น้ำฝนยังสะสม ยังต้องระวังระดับน้ำที่ยังสูงขึ้นบริเวณจังหวัดน่าน พะเยา สำหรับภาคใต้ฝนยังน้อยแต่คลื่นลมมีกำลังแรง โดยเฉพาะทะเลอันดามันตอนบน ช่วง 24-25 กรกฎาคม 68 ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระวัง คลื่นลมแรง เรือเล็กงดออกจากฝั่งโดยเด็ดขาด ยังต้องติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด 26 กรกฎาคม ถึง 7 สิงหาคม 68 ยังมีฝนตกและตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานตอนบนและด้านตะวันออก ส่วนบริเวณอื่นๆ ฝนมีแนวโน้มลดลง อยู่ในเกณฑ์กระจายเป็นส่วนใหญ่ ปริมาณฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง เกิดจากอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังพัดปกคลุม ส่วนภาคใต้จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้น ช่วงปลายเดือน คลื่นลมเบาลง